สวัสดีครับ วันนี้จะมาตำบักหุ่งครับ
เอาพูดเสียงดังๆ หน่อยลูก
ตอนนี้จะตำบักหุ่งนะครับ ตอนนี้จะตำแล้วค่ะ นี่นะคะ จะบอกแล้วก็อะไรเนี่ย
ใส่มะละกอลงไป
ใส่หมูก็ได้ค่ะ เอามาใส่เลย
อ้าว ใส่เครื่องปรุงลูก ใส่เครื่องปรุงลงไปลูก ใส่เครื่องปรุงลงไป อ้าว จะเอาอันไหนใส่ก่อน ผงนัว พอแล้วลูก เดี๋ยวขนหล่น แล้วก็อะไรลูก อ๋อ ใส่น้ำอะไรลูก
น้ำ
น้ำอะไร
ปลาแดก
ปลาแดก ใช่
เออ ปลาแดก
น้ำ
ระวัง
ระวังมันเหี่ยใส่อีปี๊ดนะลูก สุดยอด เก่งมากลูก เก่งมาก
อีก อีก พอ
อ่ะ เอาลูก อ่ะ ใส่น้ำปลา
ปิดฝาก่อน
เอาใส่อะไรอีกครับ
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลา สูตรใครครับเนี่ย สูตรน้องข้าวหอมใช่ไหม ใส่น้ำปลาลงไปครับ โอ้โห เก่งมากเลยครับ เด็กน้อย 3 ขวบครับพี่น้อง เรียนอยู่อนุบาล 2 เอาใส่มะนาวยังลูก เอาใส่ลงไปลูก ใส่ลงไป อ่ะ ตำเลยลูก โอ้ ใส่เปลือกมะนาวด้วยเหรอลูก อร่อยเหรอครับ มาชิม ชิม ชิม ชิมดูอร่อยยัง ครับ อ่ะ ชิมเบิ่งลูก ชิมเบิ่ง โอ้ กลิ่นหอมห่วยๆ พี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ แซ่บปะครับ แจ๋วปะ เอา แจ๋ว
แจ๋ว
น่า เอา สิตักใส่หยังล่ะลูกบัดนี้
ใส่จานจ้ะ
ตักใส่จาน อ่ะ อันไหนจาน อันไหนคือเอิ้นว่าจาน อันนั้นถ้วยครับ สุดยอด กองเชียร์กับพ่อกองเชียร์ได้ครับพี่น้อง อุ้ย กองเชียร์น้องข้าวหอมนั่งหัวเตอะหัวเตือน แม่ใหญ่สวรรค์หรรษา พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ แม่ใหญ่สวรรค์หรรษา แม่นหัวแม่นไห้ยาย เฮ้ย
ไปบ่ได้
ไปบ่เป็นเลยครับพี่น้อง แม่ใหญ่สวรรค์หรรษา เอาน้องข้าวหอม เอา อุ้ย ใส่ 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 ยก ยก ยกขึ้นมาสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งดู
ซิมทำยังไงดู
อ่ะ ซิม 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 แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ แซ่บบ่
ค่ะ
อ่ะ บอกพี่น้อง
ลงไปให้คุณแม่รู้นะครับ ถ้าเกิดแล้วก็ลุกเลย
โอเค